นี่ฮาว อาหมวยอาหมวยตรุษจีนนี้ใครอยากได้อั่งเปาบ้าง
ทางนี้เลยทางนี้เลยทางนี้เลยค่ะ อยากได้อั่งเปา
เรามาทำอั่งเปากันดีกว่า อุปกรณ์จะมีดังต่อไปนี้ กระดาษ ดินสอ ยางลบ ไม้บรรทัดปบเหลาดินสอ สีไม้ เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่า
ขั้นตอนแรกเรามาร่างภาพกันเลยดีกว่า ระบายสีตามที่เราชอบได้เลย แต่ว่าสีแดงจะรับทรัพย์มากกว่านะ ต่อด้วยสีทองจะได้เงินทองไหลมาเทมา ต่อไปก็ตัดเส้นด้วย EE เลย หรือว่าจะเป็นปากกาสีดำก็ได้นะ เสร็จแล้ว
ว้าว แบบนี้ก็ขอแตะเอียแบบไม่เหมือนใครได้แล้ว
อุ๊ย
อ๋อ
งั้นก็ขอแต่เอี้ยมหน่อยได้ไหมคะ
โอ้ ยขอด้วยได้ไหมคะ
งั้นเราไปขอคุณพ่อคุณแม่กันดีกว่า
ถ้าชอบแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
กดติดตาม
ที่ช่อง Holly Artventure
Holly Artventure
แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย